เคล็ดลับผมสวยเวลาลงน้ำนะคะ เวลาเราลงน้ำไปทะเลหรือไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปลงน้ำนะคะ ผู้หญิงนะไปว่ายน้ำเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปที่บีชนะคะ เหมือนมาเที่ยวด้วยกันนะ เหมือนไปเที่ยวด้วยกันนะ นี่นะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างก็จะเป็นป่าๆหน่อยนะคะ เป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้มีร้านอาหารซึ่งแบบว่า อันนี้จะเป็น Public เป็นจุดอาบน้ำนะคะ Wow, it's wavy. We can't get in. We can't go down. It's fine. Perfect. But it's a bit windy. ว้าววันนี้คลื่นลมแรงนะคะ A little scary, <laughs> but I'm here for the water. ลมแรงมากเลยนะคะ ลมแรงมากเลยนะคะ แต่คนก็ยังมาเล่นอยู่นะคะ เขาก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยดูแลอยู่ นี่นะคะ โอ้โอ้โอ้ลมแรง ลมแรง ลมแรง คลื่นลมแรงนะคะนี่ Are you okay? This is a restaurant นะคะนี่ restaurant นะคะ ว้าว เราสู้ไม่ถอย นะ perfect เราแค่อยากเอาตัวมาแช่ทะเลนะ คนเขาก็มาเดินกันนะคะ You okay to play? I'm okay. พี่เดียวไม่ยอมลงนะ พี่เดียวไม่ยอมลงนะ Why not? Too too bad for you. Gonna be stay uh, dry here. Okay. Okay. นี่นะคะ I'm okay. I gonna jump into the water today. Okay. เดี๋ยวบุ้งลงน้ำนะ ตอนนี้กำลังน้ำตาไหลน้ำตานองเลยเพราะว่ากันแดดเข้าตาอยู่นะคะ นี่นะคะเป็น Manalapan Beach นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะลงไปเล่นน้ำนะคะ เดี๋ยวให้พี่เดลถ่ายวิดีโอหุ่นอันเซ็กซี่ ล้นหลามไปด้วยเนื้อของพี่บุ้งนะคะ ทุกคนดูนางแบบอ้วนๆหน่อยนะคะ เอาละค่ะ ไปลงทะเลกันนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทรายที่นี่ก็ไม่ค่อยขาวเหมือนหาดทรายแก้วอะไรเมืองไทยเท่าไหร่นะโอ้ Dale, where your shoe? Should we leave the shoe that up there?
Uh,
Huh? I think we should leave the shoe somewhere. Ooh, beautiful นะคะ Beautiful. I gonna play over here in front of uh he can help me because if anything happened to me, the lifeguard can help me.
all right.
Okay?
Let me show you something. That right there?
What is that?
That's a jellyfish. That's called a man of war.
That's a jellyfish.
Yeah, and it'll sting the shit.
นี่แมงกะพรุนเหรอคะ
It'll sting the heck out of you and you'll get rashes. Don't touch them.
Don't touch it. อย่าจับนะ
Do not touch them.
I don't know. I think it look like plastic bag.
Yeah, that's what the little kids do when they pick it up. And then they get stung and they get rashes all over their head.
Sorry, it looks like condom.
Yeah, do not touch it.
เจอแมงกะพรุนเยอะแยะเลยนะ โอ้ย a lot of them.
Yeah, look at this. Don't, yeah, there's a,
Just be careful.
yeah, there's an adult one. Don't touch it.
พี่เดย์เจอแมงกะพรุน a lot. No, don't touch them. Leave them.
Yeah, no, it's just, I'm just telling you. Yeah, don't touch it.
พร้อมลงทะเลแล้วค่ะ ลงทะเลด้วยกันนะคะ เราเป็นคนไทยเราฉลาดอยู่แล้วเราแขวนของนะ เอ้ let's go นะคะคลื่นจะแรงหน่อยนะคะ วันนี้จะเอาตัวมาชุบทะเล See the whole thing? Okay, I will cold. Start from like a little bit on your feet. Beautiful, but it's cold. น้ำเย็นนะคะ น้ำเย็น เคล็ดลับผมสวยเวลาลงน้ำนะคะ เวลาเราลงน้ำไปทะเลหรือไปอะไรเงี้ยนะคะ ไปลงน้ำนะคะ ผู้หญิงนะไปว่ายน้ำนะคะ ให้ใส่ครีมนวดผมที่ปลายผมนะคะ หน่อยนึงจะทำให้ผมไม่พันกันหลังจากที่เราหลังจากที่เราเอ่อว่ายน้ำนะคะเราได้ผมสลวยสวยเก๋อยู่เหมือนเดิมนะคะ เอาละค่ะ ขออาบน้ำต่อค่ะ
Out there.
เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ล้างก๊อกสักนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นก๊อกหัวฉีดไม่มีก๊อกปิดนะคะ น้ำนี่เป็นน้ำของฟรีนะคะ ที่ beach ในในอเมริกาในฟลอริดานี่คือไม่ต้องเสียเงินนะคะ ถ้าเป็นเมืองไทยเราต้องเสียเงินใช่ไหมค่าอาบน้ำใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ฟรีนะคะ ที่อเมริกานี่ฟรีค่ะ เสียแต่ค่าที่จอดรถนะคะ เวลามาเที่ยวทะเลนะคะ beach นี้ก็เรียกว่าสวยงามนะคะ คนก็พอสมควรนะคะ แล้วก็เป็น beach ไม่ใหญ่มากนะคะ beach ที่สวยที่บุ้ง recommend นะที่ฟลอริดานี่ค่ะคือฮอลลีวูดบีชนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปค่ะนะคะ ใส่ถุงเก็บให้เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ โอเคอาบน้ำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะตามลงไปเจอพี่เดลกันนะคะ เดี๋ยวจะไปเดินริมทะเลด้วยกันนะคะ ก็เอาเป็นว่าเป็นวันแห่งความสุขนะคะ วันเสาร์นี้ก็คนเยอะนะคะ มีทั้งเด็กทั้งอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปเดินเล่นกันนะคะโอเคลงไปดูพี่เดลดีกว่า ในส่วนของรีสอร์ทมันจะมีรีสอร์ทนะคะด้านข้างนะคะจะมี deck นะคะ อันนี้เป็น เป็นจุดนะคะที่คนเดินขึ้นลงนะคะ จะมีอยู่สองจุดนะคะตอนนี้จุ แรกนะคะ เวลาเดินเข้ามามันก็อันนี้เป็น lifeguard นะคะ What is called lifeguard station นะคะ It's called lifeguard station, right? การ์ดก็พร้อมทำงานนะคะ
Save you.
อันนี้เป็นเป็นอ่า breakfast restaurant นะคะ เขาจะเสิร์ฟอาหารแบบว่าเป็นอ่า breakfast แล้วก็ lunch นะคะ เป็นร้านที่เปิด only like maybe in the morning, right? ten to four, something like that นะคะ ten to four นะคะอ๋อเดี๋ยว <coughs> นี่คนนี้เป็น lifeguard นะคะ นี่ สุดหล่อนะคะ ใครมาเที่ยวทะเลแถวนี้มาเจอได้นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กนักเรียน restaurant นี้ก็แพ็คนะคะคนนั่งนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็มีทางเดินนะคะ ทางเดินเขาเรียกว่า boardwalk, right? A little boardwalk นะคะนะคะก็นี่เป็นทะเลสวยงามนะคะ เดินไปนะคะ ตรงนู้นก็จะเห็นใช่ไหมคะ จะเห็นใช่ไหมคะ มีมีทางขึ้นลงทางหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปที่รถนะคะ ทางขึ้นลง Right? Come come even uh, after the road come close, you can walk on the boardwalk and then you know นะคะ back หน่อยนะคะ นี่ก็จะเห็นเป็นภาพนะคะ ร้านอาหารนะคะ ร้านอาหาร the rest a little bit down here. โอเค เพื่อนพี่เดวก็แบบว่าไม่ค่อยได้มาที่นี่นะคะ แอบมากับเพื่อน <laughs> นะคะ นี่ก็เป็นรีสอร์ทชื่อดุนเด็กนะคะ How do you say the restaurant name? ดุนเด็ก right? ดุนด็อก เอ่อดุนด็อกนะคะ Dog. What is the difference between dog and deck?
The dog is where you put on the boat. The deck is like this.
Ah, okay. So what why they say they are dune uh, dune dog? Because they don't uh, they can't touch. No dog. Ah. Oh, okay. So but this is a deck. It's not a it's not the dog. Why is the restaurant name is Dune Dog? You understand? Because no boat over here. All right. Let's go. We're gonna go back to the car. You love your hat, right? It's locked very good. I love it. I'm gonna go. Um, I'm gonna sell this one. <laughs>